สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้พี่ชาลีอยู่ปากทางเข้าเขื่อนรัชประภาแล้วนะครับ ซึ่งเขื่อนรัชประภานี่จะอยู่ในเขตของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ กิจกรรมต่างๆบนเขื่อนนะครับ ก็มีล่องแก่งนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเดินดูธรรมชาตินะครับ อีกเยอะแยะมากมาย ที่ยืนข้างๆพี่ชาลีนะครับ ก็คือพี่คำสิงห์ พี่คำสิงห์จะเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็คือพฤกษารีสอร์ทนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คำสิงห์ดูแลพฤกษารีสอร์ทนี่ก็คือในกรณีที่ถ้ามีลูกค้าเข้ามาเที่ยว
ครับผม
นะครับพฤกษารีสอร์ทเรามีการบริการการต้อนรับกับเขาอย่างไรบ้าง
คือการต้อนรับของพฤกษารีสอร์ทนะครับ คือว่าเราก็บริการลูกค้าแบบเป็นกันเองนะครับ แบบพี่น้องนะครับ คือจะให้ความสะดวกทุกอย่างกับลูกค้านะครับผม
อืมครับ
โดยเฉพาะเวลาลูกค้าจะเที่ยว เราก็มีรถบริการที่นี่นะครับผม
เที่ยวนี่หมายถึงไปเที่ยวไหนฮะ
ไปเที่ยวเขื่อนรัชประภานะครับผม
อ๋อขึ้นไปบนเขื่อน
ครับผม
แล้วไปบนเขื่อนแล้วไปเที่ยวไหนอีก
มันมีก็คุณหลินเมืองไทยนะครับ แล้วก็ล่องแก่งครับผม
อ๋อคุณหลินเมืองไทยแล้วก็มีกิจกรรมล่องแก่ง
ครับผม ครับผม
อ๋อครับผมครับท่านผู้ชมสำหรับพฤกษารีสอร์ทนี่นะครับก็จะเป็นรีสอร์ทกิจกรรมเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจะ มีกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้สนุกสนานนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นไป ล่องแก่งเอยไปไหนต่อไหนไปดูธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวสักครู่เราเข้าไปดูชมบรรยากาศของพฤกษารีสอร์ทกันดีกว่าครับว่าภายในพฤกษารีสอร์ทมีอะไรให้เราอีกบ้างครับ
So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 do, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon da ba ba boom ba boom. Whoa, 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 whoa. Uh-huh. Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tongue in the
ห้องอาหารของครัวพฤกษานะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนและประยุกต์เป็นห้องประชุมสัมมนาที่สามารถจุคนได้นับร้อยเลยทีเดียวครับ
So I drew your face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons.
ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของพฤกษารีสอร์ทนะครับซึ่งพฤกษารีสอร์ทนี้จะอยู่ห่างจากตัวจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยเพียงแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับ เส้นทางการเดินทางนะครับจากสุราษฎร์ก็มุ่งตรงเลยครับเข้าสู่เขื่อนรัชประภานะครับ ซึ่งพฤกษารีสอร์ทจะอยู่ปากทางเข้าเขื่อนเนี่ย จากทางแยกนะครับ เพียงกิโลเดียวเท่านั้นเองนะครับพี่คำสิงห์มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมบ้างไหมครับสำหรับพฤกษารีสอร์ทฮะ
ก็ ผมก็เป็นคนในจังหวัดสุราษฎร์คนหนึ่งนะครับ คืออยากจะให้นักท่องเที่ยวหรือที่ว่าที่เขาอยากจะชมธรรมชาติ ก็ให้เข้ามาดูธรรมชาติที่เขื่อนเชี่ยวหลานได้นะครับ
อ๋อครับผม
จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยครับ
แล้วสำหรับพฤกษารีสอร์ทเราก็จะมีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่เรา
ครับผม ครับผมครับ
นะครับ
เราจะมีกิจกรรมตลอดครับผม
อืมครับโอเคถ้าเกิดยังไงนะครับถ้าท่านผู้ชมแวะเวียนเข้ามาเที่ยวทาง จังหวัดสุราษฎร์นะครับหรือจะเข้าไปเที่ยวเขื่อนรัชประภานะครับหรือเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยครับพฤกษารีสอร์ทนี่แหละครับเป็นรีสอร์ทที่น่ามาพักมากๆเลยครับ